สวัสดีครับสมาชิกมวยอูเซียนช้างสายใต้ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 19 เมษายน 2565 นะครับ ก็พบกับการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับมวยไทยวันอาทิตย์ ที่ 24 เมษายนนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกันก่อนนะครับใครยังไม่มีตัวช่วยก็ โทรมาสักหมักกันได้นะครับ กับผมมวยหูเซียนช้างสายใต้ 080-633-0220 นะครับ กับสโลแกน ต่อแบบมีของรองให้รู้จักนะครับ เดี๋ยวท่านจะรักเองนะครับ กู้กี้สูสีในมวยไหว้ครูเสร็จก็ชี้ตัวให้เล่นนะครับ มวยอูที่ดีต้องชี้ตัวให้เล่นก็อย่าลืมนะครับ ลองใช้บริการกันดู แล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับสมาชิกที่มาจากช่องทาง YouTube นะครับ ก็เข้ากันมาเยอะมากๆนะมาที่หนึ่งก็ 20 กว่าคนนะครับ 20-30 คนนะครับ เข้ามาก็เยอะอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆ ก็ลองใช้บริการกันดูนะครับ ต่อแบบมีของลองให้รู้จักนะครับ เดี๋ยวท่านจะรักเอง คู่แรกอาทิตย์นี้ก็ ไม่มีมวยรอบปูนเสือนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็มีเพชรนำใจเกียรติพันธมิตรนะครับ เจอกับเจ้าเดวิดอบจนครพนมคู่แรกอ่ะ คู่ที่สองนี่จ้าสิงห์กลองสวนพลูรีสอร์ทนะครับหรือว่าธนชาติต่อบ้านตาลอ่ะ เจอกับเจ้ากัมแบ็กปีเกยุตนา แล้วก็คู่ที่3นะครับเพชรรุ่งสิทธินายกไก่8ริ้ว เจอกับเจ้าประกายเพชรอีกเป็นแน่แล้วก็กู้เอกนะครับยอดวิทยาสิริลักษณ์มวยไทยนะครับ เจอกับวรพลเกียรติจัจนันท์ ก็มาฟังวิเคราะห์วิจารณ์เลยนะครับไกลมาอย่างไรรูปร่างเป็นอย่างไงนะครับคู่แรกนี่เพชรนำใจเกียรติพันธมิตรหรือว่า เดชไฟสารแฟมิลี่นะครับตัวเดียวกันเลย อายุก็ 18 ปีส่วนสูง 165 เซนติเมตรนะครับซ้อมอยู่เกียรติพันธมิตร ก็เป็นมวยขวานะครับ เจ้าเพชรนำใจก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงจัดจ้านนะครับ สภาพร่างกายนี้ดูได้เปรียบนะครับ ต่อยไว้ก็ชนะฤทธิไอฤทธิ์จยาปอปีนภัทรชนะจักรเพชรเกียรติยงยศ ชนะนกยกที่2โลนติดเทพนากลางล่าสุดนี่ต่อยไว้ก็ชนะลาวสตาร์เกียรติธงยศนะครับวันนั้นต่อยที่ ราชดำเนินลาวสตาร์นี่ก็ต่อยต่ำกว่ามาตรฐานเยอะนะครับ เล่นจังหวะฝีมือกันวันนั้นนะ ชนะลาวสตาร์เกียรติธงยศมา ฝ่ายเจ้าเดวิดอบจนครพนมนะครับรัวดอนปอมอตัสนี ไอ้นี่ก็เป็นมวยเก๋าเก๋าเกมนะครับ อายุก็ 21 ปีส่วนสูง 163 เซนติเมตร ซ้อมอยู่มอตัสนีนะครับ ดีกรีก็แชมป์ชมรมมวย สมัครเล่นนะครับมันก็ชนะนกไอ้เจ้า เหลี่ยมเพชรมานะครับชนะนกเหลี่ยมเพชรสิทธิ์บอลตะกลมา ก็ต่อยประเภท 3 ยกนะครับ ได้แชมป์มวยไทยสมัครเล่นนะต้นนี้ก็พอได้ลุ้นนะครับ แต่ผมดูว่าปลายๆนะครับ ปลายๆนี้เจ้าเพชรนำใจนะครับ ต่อยอยู่5ยกดีกว่านะครับ ออกที่เจ้าเพชรนำใจเกียรติปันธมิตรนะครับ ดูดีกว่านะครับ จังหวะฝีมือมวยสมองมวย ไม่พลาดโดนหมัดโดน เตะขาร่วงอย่างเดียวนะครับ ดีกว่าแน่นอนนะปลายๆออกไปที่เจ้าเพชรนำใจเกียรติพันธมิตร จะชนะเจ้าเดวิดอบจนครพนม มาถึงคู่ที่2นะชาติสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทหรือว่าธนชาติ ต่อบ้านตาล อายุก็19ปีส่วนสูง167เซนติเมตรนะครับสำหรับเจ้าชาติสิงห์หรือว่าธนชาติก็มาจากมวยรอบปูนเสือนะครับคนนี้ก็ประเภทตัวเล็กนะครับเตะขาต่อยหมัด ฟอร์มต่อยไว้ก็แพ้เมืองสยามครูต้อมบัวขาวชนะเพชรเอกอสำริด ชนะยกที่4สู้ศึกสอพันนุชนะครับวันนั้นสู้ศึกนี้ก็ไม่มีสภาพล่าสุดต่อยไว้ก็ชนะคัมแบ็ก ตีเกยุทธนามาวันนั้นก็ชนะคู่ชกวันนี้มานะครับตั้งแต่ปลายปีนะครับเดือนธันวา ฝ่ายเจ้าคัมแบ็ก ตีเกยุทธนารั่วซันแบ็กบูมเด็กเซียนนะครับ อายุก็20ปีส่วนสูงนี่175เซนติเมตรนะครับดูว่า ฟอร์มก็ไม่ขี้เหร่นะมีชนะยอดดวงใจตีเด็ด99นะครับแพ้นกชาติสิงห์คู่ชกที่จะต่อยอาทิตย์นี้นะครับแพ้นกไอ้เจ้า ธนชาติมาวันนั้นโดนเตะขานก แล้วก็จะนกเพชร9ล้านสิงห์มาวินจะนกยกที่3ดาบดำปตทตองตะวีนะวันนั้นได้ใหญ่มาก วันนี้ก็ดูว่าได้ใหญ่อยู่นะครับแล้วก็ตั้งแต่ต่อยกันมานี่เจ้าธนชาตินี่นกไอ้เจ้า ซันแบ็กมาก็ยังไม่ได้ต่อยนะครับนกมาก็ยังไม่ได้ต่อยเลย ไอ้ส่วนเจ้าซันแบ็กหรือว่าคัมแบ็กนี่ก็ต่อยมา2ครั้งแล้วนะครับ มีชนะไอ้เจ้าเพชร9ล้านแล้วก็ชนะดาบดำอ่ะ คู่นี้ผมบอกไปที่เจ้าคัมแบ็กตีเกยุทธนานะครับได้ใหญ่นะครับวันนี้ดูได้ใหญ่ดูดีกว่านะครับ จะชนะเจ้าธนชาติต่อบ้านตาลว่าชาติสิงห์คลองสวนพลูรีสอร์ทนะครับคู่นี้ออกที่เจ้าคัมแบ็กตีเกยุทธนา มาถึงคู่ที่3นะเพชรรุ่งสิทธิ์นายกไก่8ริ้วเจอกับเจ้าประกายเพชรอีกเมนแน่ คู่นี้ก็ถือว่าสด กับเขานะครับดูว่าเขาทั้งคู่แต่ว่าสภาพร่างกาย ก็ถือว่าไล่เลี่ยกันนะครับเจ้าเพชรรุ่งนี่อายุก็24ปีส่วนสูง170เซนติเมตรซ้อมอยู่อันสุขุมวิทนะครับ ฟอร์มต่อยไว้นะครับก็แพ้เพชรรุ่งเรืองงอตชนะเพชรรุ่งเรืองตัวตีนะครับชนะเพชรรุ่งเรืองงอตตึกแดงชนะแมกนัมบางกอกอะไรยนต์ แล้วก็แพ้เมสซี่เดอะแปงกองปราบนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ก็ไปสะดุดแพ้เจ้าเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปราจีนว่าเพชรรุ่งเรืองงอตตึกแดงมานะครับ ฝ่ายเจ้าปลักกายเพชรอีกแมนแดงนะครับนี่ก็กุดกตัญญู หรือว่าตั้งกำเดียวทรงเดชรถบ้านนะครับก็ประเภท มวยบู๊นะครับเตะหนักต่อยแรงมีหมัดอันตรายนะครับหมัดที่ว่ามันมือนิ้วกุดอยู่ อายุก็29ปีส่วนสูง162เซนติเมตรนะครับก็ประเภทเขี้ยวลากดิน ฟอร์มต่อยไว้ก็ชนะเจนเจิงพุ่มปันม่วงจะนกยกที่3เอาปาด จ่าเจดรถสวยนะครับแล้วก็ชนะเรมบ้องป๋องสายไหมล่าสุดนี้ชนะบิ๊กแบงจอโคยะอีซูซุ คู่นี้ผมดูด้วยรูปร่างฝีมือมวยสมองมวยความเป็นมวยและผมยังชอบไปที่เจ้าเพชรรุ่งนะครับยังดูดีกว่านะครับออกไปที่เจ้าเพชรรุ่งสิทธินายกไก่8ริ้ว จะชนะเจ้าปลักกายเพชรอีเมนแอร์ และมาถึงคู่ที่4คู่เอกนะครับยอดวิทยา ปอพนมปอนหรือว่ายอดวิทยาสิริลักษณ์มวยไทย เจอกับเจ้าวราพลเกียรติจัจนันท์ว่าวราพลไปดงยิม คู่นี้สดกับเขานะครับเจ้ายอดวิทยานี่ อายุก็24ปีส่วนสูง170เซนติเมตรซ้อมอยู่ศรีลักษณ์มวยไทยนะเป็นมวยขวานะฝีมือมวยสมองมวยดูดีกว่า ฟอร์มต่อยไว้นะชนะลูกนิมิตสิงห์กลอง4ชนะเพชรเมืองศรีตีเด็ด99ชนะมหามงคลววังพรมนะครับนั้นตีบท้องนก ล่าสุดต่อยเอาไว้นะครับก็มีแพ้เพชรสุขุมวิทนะวันนั้นนี่กลับมาเป็นต่อเลยนะครับแต่ว่าพอโดนหมัดโดนศอกแล้วผมบอกดูว่ามันจุกนะครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจยังจะน้อยอยู่นะครับสำหรับเจ้ายอดวิทยาทำเขาได้แล้วเก่งนะเวลาโดนได้ทิ้งตัวเลยวันนั้นก็ไปน็อกเจ้าเพชรสุขุมวิทมา ฝ่ายวรพลเกียรติชัชนันนะครับนี่ก็ฟอร์มสดนะครับอายุก็19ปีส่วนสูง169เซนติเมตร ซ้อมอยู่ลูกเจ้าแม่สายตองนะเป็นมวยจังหวะฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องนะเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงในเหนียวแน่นอ่ะ มีศอกฟันสวนนะครับต่อยไว้ก็ชนะอานัทสอเตจับปันจะน็อกเพชรดำเพชรเกียรติเพชร กูจกนี่แต่ละตัวนี้ก็ถือว่า มาจากสายของเกียรติเพชรนะครับมีชนะก้องเกียรติต่อปลานตีบ9ล่าสุดต่อยไว้ก็จะน็อกไอ้เจ้าตีโต้ออยหวานโปจนานะครับมีศอกนะครับสำหรับเจ้าวราพล คู่นี้นี่ผมออกรองที่เจ้าวราพลเกียรติชัชนันนะครับดูดีกว่านะครับมวยสดมากๆอยู่ในแผนสร้างของจุนเกียรติเพชรด้วย ออกไปที่เจ้าวราพลเกียรติชัชนันจะชนะยอดวิทยาปอปนมปอนว่ายอดวิทยา เลกาหมาน้อยอุดรนะครับ ก็สรุปมวยวิจารณ์นะครับคู่แรกนี่เพชรนำใจเกียรติพันธมิตร จะชนะเดวิดอบจนครพนม คู่ที่2นะครับ กัมแบ็กตีเกยุทธนาจะแค่มือชนะชาติสิงห์คลองสวนภูรีสอร์ท คู่ที่3นะเพชรรุ่งสิทธินายกไก่แปดริ้วนะฝีมือมวยสับหมองมวยดูดีกว่าจะชนะ ไอ้เจ้าปลักกายเพชรอีมิเนนแอร์นะครับออกที่เจ้าเพชรรุ่ง แล้วก็คู่เอกนะครับออกรองที่เจ้าวราพลเกียรติจัจนันจะชนะยอดวิทยาเลขาหมาน้อยอุดรนะครับมวยน่าเล่นนะครับผมออกไปที่เจ้ากัมแบ็กตีเกยุทธนานะครับดูดีกว่านะครับออกไปที่เจ้ากัมแบ็กตีเกยุทธนาจะชนะชาติสิงห์คลองสวนปูรีสอร์ทแล้วก็คู่เอกนะครับออกไปที่วราพลเกียรติจัจนันนะครับดูหน้ารองนะครับจะชนะยอดวิทยาเลกามาน้อยอุดรนะครับชอบอีกตัวหนึ่งก็จัดไปที่เจ้าเพชรรุ่งนะครับฝีมือมวยสมองมวยดูดีกว่านะครับ3ตัวนะครับ ออกไปที่เจ้ากัมแบ็กเพชรรุ่งแล้วก็วราพลนะครับดูว่าจะ 40 พูนสวัสดิ์กันอีกหรือเปล่านะครับสำหรับอาทิตย์นี้ก็ ลองโทรมาใช้บริการกันดูนะครับเดือนละ800 บาทนะครับเดือนละ800 บาท4อาทิตย์รายเสียงเดือนละ300 บาท VIP นะเอาเครื่องของท่านเข้าเวทีนะครับพูดคำต่อคำจดต่อจดกันเลยก็เดือนละ 2,000 บาทนะครับลองใช้บริการกันดูนะครับต่อแบบมีของรองให้รู้จักเป็นยังไง แล้วท่านจะรู้จักนะครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะโชคดีมีเงินใช้กันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ